เด่น110เลขปักหลัก หวยรัฐบาลไทยนะครับสำหรับคนที่อยากถูก3ตัวตรงตรง มาดูงวดที่1กันครับ หวยออก093หลักร้อย0หลัก10คือ9มาครบ งวดที่2หวยออก196เลขปักหลักร้อย10มีครบไหม5หลักร้อย1หลัก10ถูกต้องครับ5หลักร้อย1หลัก10งวดที่4หวยออก411หลักร้อย4หลัก10 1มีครบมีครบ3ตัวตรงๆคงไม่ยากถ้าได้เลขปักหลัก ถ้าจับถูกนะครับ รางวัลมันยิ่งใหญ่งวดที่5ออก417หลักร้อย4หลัก10 1มาครบ งวดที่6หวยออก652ครับหลักร้อย6หลัก10คือ5มาครบ งวดที่7หวยออก873หลักร้อย8หลัก10 7ถูกต้องครับ งวดที่8ออก907หลักร้อย9หลัก10 0ถูกต้อง อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับสำหรับคนที่ตามล่าหา3ตัวตรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังให้ไม่ถูกเลย แต่สูตรพวกนี้มันมีสิทธิ์นะครับเพราะมันมีสถิติให้เห็น งวดที่9ออก906หลักร้อยคือ9หลัก10คือ0มาครบ อีกแล้ว งวดที่10หวยออก019หลักร้อย0หลัก10 1มีไหมมีครบ อาจารย์จะให้ดู3สูตรนะครับ ใครดวงดีก็จับถูก ใครดวงซวยก็ไม่ถูกเลย งวดหน้าเอาใหม่งวดที่11 903หลักร้อย9หลัก10 0 903งวดที่12งวดที่12 หวยออก272ครับหลักร้อยคือ2หลัก10คือ7ถูกต้องครับถูกต้อง อย่างนี้ก็รวยเละแน่ๆเลย วันที่13หวยออก872นะครับหลักร้อยคือ8หลัก10คือ7ถูกต้องครับ วันที่14หวยออก605หลักร้อยมี6หลัก10มี0ก็ครบอยู่ วันที่15หวยออก530ครับหลักร้อยคือ5หลัก10คือ3หลักหน่วยก็ดันมี0ด้วย ก็ให้มาครบครบครบวันที่16หวยออก453หลักร้อยมี4หลัก10มี5ครบ ครบครบ110นะครับถูกต้องอีกแล้ว วันที่17หวยออก782หลักร้อยมี7หลัก10มี8หลักหน่วยดันมี2อีกก็ถูก3ตัวเลย รวยเละ ตุ้มเป๊ะ วันที่18ออก478หลักร้อยมี4หลัก10มี7ดันมีหลักหน่วยอีกครบ3ตัว วันที่19หวยออก812ครับ812หลักร้อยมี8หลัก10มี1ดันมีหลักหน่วยอีก812มาครบ วันที่20ครับหวยออก202หลักร้อยมี2หลัก10ก็มี0หลักหน่วยดันมี2อีก2นี่2 2 202วันที่21ครับ เด่น110หวยออก446หลัก10มี4หลัก10มี4หลักร้อยก็มี4มา110ตัวต้ม วันที่22นี่ข้าวโพดต้มไหม951ครับ หลักร้อยมี9หลัก10มี5เอาหลักหน่วยมี1อีกเป็นเผือกต้มเลยทีนี้ครบเครื่อง เรื่องหวยเลย วันที่23ครับเด่น110 1 2 3 4 5 7 8 110มันจะมีครบไหม หรือจะเหลือแค่หลักร้อยหรือจะเหลือแค่หลักสิบ หรือจะไม่มาสักตัวเลยหวยมันจะออกกอไก่ ลองดูสูตรที่2ต่อไปนะครับ กดติดตามไว้ อยากถูก3ตัวตรงต้องขยัน ไม่มีใครให้คุณได้นอกจากมือของคุณจะจด เอาเองนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบเหลี่ยมอย่าลบหลู่กันนะครับ ของพวกนี้ มันไม่เข้าใครออกใคร มันจะเข้าคนที่ขยันเท่านั้น110มาครบครับรอดูงวด สูตรที่2กับสูตรที่3ต่อไป กดติดตามไว้เลยครับอย่ารีรอ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่จะให้คุณ เพราะฉะนั้น จงจำไว้